Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนของประเทศไทยเราเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับ เราต้องสูญเสียพี่น้องประชาชนจากอุบัติเหตุทางถนนปีละกว่า 20,000 รายมาหลายปีนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีการสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลก รัฐบาลเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ก็กำหนดเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ ด้านความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์และดิจิทัล โดยตั้งเป้าหมายว่าให้การสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยไม่เกิน 12 ต่อแสนประชากรภายในปี 2570 ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 270 กำหนดให้วุฒิสภามีหน้าที่และอำนาจในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ให้บรรลุตามหมวด 16 ของการปฏิรูปประเทศ วุฒิสภาโดยคณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนะแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งแต่งตั้งโดยท่านประธานวุฒิสภา ก็ได้ลงพื้นที่ไปตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งจะมีศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งขณะนี้อนุกรรมการได้ลงพื้นที่ไปกว่า 30 จังหวัด เพื่อเร่งรัดให้ทางจังหวัดต่างๆดำเนินการสร้างระบบความปลอดภัยจากการเดินทางทางถนนให้เกิดขึ้น ให้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อสร้างความปลอดภัยในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ขณะนี้นะทางรัฐบาลได้เสนอกฎหมายเข้ามาใหม่ ซึ่งเรียกว่าพรบจราจรทางบก ซึ่งได้ปรับปรุงมาจากพรบจราจรทางบกฉบับเก่าตั้งแต่ปี 2522 นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของทั้งสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภา ซึ่งสาระสำคัญเป็นประเด็นที่จะสร้างความปลอดภัยจากการเดินทางบนท้องถนนให้กับพี่น้องประชาชนได้แก่เรื่องกรณีที่รถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีการบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิต จะต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องพิสูจน์ในเรื่องของผู้ขับขี่ในทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะผู้ขับขี่นั้นจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัว กรณีการรัดเข็มขัดนิรภัยซึ่งจะให้มีการรัดทั้งในที่นั่งตอนหน้าและตอนหลังเพื่อเราพบว่าผู้โดยสารที่นั่งตอนหลังกรณีที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุมักจะมีบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิตเช่นกระเด็นออกนอกตัวรถหรือร่างกายไปกระแทกกับส่วนต่างๆของรถโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเป็นการสร้างความปลอดภัยกับผู้โดยสารที่เป็นเด็กเล็กโดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า1 ขวบซึ่งเราไม่เคยมีกฎหมายเกี่ยวกับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กมาก่อนการปรับแต่งสภาพรถซึ่งโดยเฉพาะท่อไอเสียซึ่งทำให้เกิดเสียงดังควันดำสร้างมลพิษสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะปรับแต่งและเอาไปแข่งรถในทางเดินรถซึ่งเราพบว่านอกจากสร้างความเดือดร้อนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วเนี่ยหลายครั้งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะครับผู้ที่ใช้รถที่สภาพไม่สมบูรณ์หรือผู้ที่ขับขี่ที่มีสภาพมึนเมาทั้งรถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถส่วนบุคคลผู้ที่ขับขี่โดยที่ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่หรือขณะที่ถูกพักใบอนุญาตขับขี่โดยเฉพาะซึ่งจะสอดคล้องกับกฎหมายใหม่ก็คือระบบการตัดแต้มนะครับโดยเฉพาะผู้ที่กระทำความผิดซ้ำซากจะมีบทลงโทษทั้งในการปรับหรือการจำคุกเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความตระหนักในความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนแล้วก็เคารพกฎหมายแล้วก็สร้างความปลอดภัยกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับในการเดินทางของพี่น้องประชาชนความปลอดภัยขณะนี้ก็คงจะมี2ประเด็นก็คือความปลอดภัยจากการเดินทางกับความปลอดภัยของการติดเชื้อโรคโควิด -19 นะครับดังนั้นก่อนเดินทางก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาเส้นทางก่อนที่สำคัญก็คือต้องให้สภาพของร่างกายพร้อมจะรับเดินทางก็คือพักผ่อนให้เพียงพอไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์มึนเมาหรือยาทำให้ง่วงนอนก่อนออกรถควรตรวจสภาพรถนะครับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นสภาพของเครื่องยนต์ยางเบรกเชื้อเพลิงทั้งผู้ที่ใช้แก๊สและใช้น้ำมันนะครับก่อนขับรถก็ควรจะคาดเข็มขัดนิรภัยถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยและที่สำคัญคืออย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยประเด็นที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เราพบมากที่สุดขณะนี้ก็คือการขับรถด้วยความเร็วเร็วเกินกว่าที่กำหนดก็เรียกร้องให้พี่น้องประชาชนขับรถด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทไม่ขับเร็วเคารพกฎจราจรไม่ตัดหน้ากระชั้นชิดและที่สำคัญก็คือไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์มึนเมาเช่นแอลกอฮอล์หรือยาที่ทำให้มีฤทธิ์ง่วงนอนมาตรการทางสาธารณสุขเป็นสิ่งสำคัญนะครับพี่น้องครับแอลกอฮอล์เจลควรจะติดตัวไว้หรือติดในรถไว้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเว้นระยะห่างไม่ไปที่แออัดโดยไม่จำเป็นถ้าพี่น้องปฏิบัติตามมาตรการนี้ได้ท่านก็จะปลอดภัยจากการเดินทางบนท้องถนนและก็ปลอดภัยจากการติดเชื้อโรคโควิด -19 นะครับกฎหมายที่ขณะนี้ออกมาเป็นความร่วมมือกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กรมการขนส่งทางบกก็คือกฎหมายเรื่องการตัดแต้มจากการจราจรนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดในฐานความผิดต่างๆรวมทั้งจะสอดคล้องกับเรื่องที่ว่าเมื่อถูกตัดแต้มแล้วท่านถูกพักใบอนุญาตขับขี่แล้วไปกลับก็จะทำให้เกิดได้รับโทษที่รุนแรงขึ้นจากพรบจราจรทางบกฉบับใหม่ซึ่งขณะนี้ในกฎหมายลูกรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดแต้มของรถยนต์ที่เป็นส่วนบุคคลทางวุฒิสภากำลังติดตามอยู่ในรายละเอียดแต่ขณะนี้ที่ทราบว่าได้มีการปฏิบัติแล้วก็คือการตัดแต้มรถที่เป็นโดยสารสาธารณะนะครับทั้งรถโดยสารสาธารณะรถยนต์รถจักรยานยนต์สาธารณะนะครับความเร็วเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ทางคณะอนุกรรมการพยายามสร้างระบบเราเรียกว่าคำสั่งที่เป็นเอกภาพหรือ Single Command ซึ่งจะเสนอให้มีศูนย์อุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติเพราะว่าขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็เห็นความสำคัญเรื่องของระบบโลจิสติกส์ก็กำหนดให้มีความเร็วที่สูงขึ้นก็คือกรณีวิ่งเลนขวาต้องวิ่งด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า120แต่ขณะเดียวกันในทางการแพทย์เนี่ยความเร็วที่120จะทำให้เกิดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุที่รุนแรงหรือทำให้เสียชีวิตมากขึ้นต่างๆมันเป็นการบูรณาการร่วมกันของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางถนนซึ่ง ขณะที่ทางวุฒิสภาเองกำลังติดตามเพื่อรวบรวมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางถนนให้มีการทำงานในลักษณะที่ว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันทั้งในเรื่องของความเร็วของการขับขี่ด้วยนะครับก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้นะครับว่าความปลอดภัยของการเดินทางสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องก่อนจะออกเดินทางก็เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมนะครับนอนหรือพักผ่อนให้เพียงพอไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์มึนเมาพวกแอลกอฮอล์หรือยาที่ทำให้ง่วงนอนขับรถสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วขับรถด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทไม่ขับเร็วจนเกินไปสวมหน้ากากอนามัยล้างมือและเว้นระยะห่างเป็นสิ่งที่อยากพี่น้องประชาชนปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไปควบคู่กันและที่สำคัญที่สุดก็คือรับการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเข็มที่2หรือเข็มที่3นะครับซึ่งจะสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็สร้างความมั่นใจในการเดินทางซึ่งจะทำให้เราปลอดภัยจากอุบัติเหตุจราจรและปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะครับ